คณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบ แล้วก็เสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภานะคะที่มีการออกมาแถลงผลการดำเนินงาน แล้วก็ขณะเดียวกันหากพบบุคคลของรัฐหรือว่าหน่วยงานต่างๆกระทำการทุจริตก็สามารถแจ้งคณะกรรมาธิการได้ค่ะ คณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภานะคะนำโดยพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมาธิการแถลงถึงการตรวจสอบการทุจริตในการดำเนินการตามแผนงานหรือโครงการเรื่องของการจัดสรรและใช้จ่ายงบประมาณตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วงเงิน 4 แสนล้านบาทโดยว่าคณะกรรมาธิการนะคะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักงานปปช.สำนักงานปปท.และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเข้าให้ข้อมูลถึงขั้นตอนการพิจารณาอนุมัติโครงการต่างๆรวมทั้งมาตรการในการป้องปรามตรวจสอบและติดตามผลการดำเนินงานให้เป็นไปอย่างสุจริตโปร่งใสคุ้มค่าตามวัตถุประสงค์ของโครงการซึ่งได้รับทราบข้อมูลว่าแต่ละหน่วยงานจะมีขั้นตอนและมาตรการต่างๆเพื่อให้การจัดทำโครงการและใช้จ่ายเงินกู้ตามพระราชกำหนดนี้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน โดยที่ผ่านมาการสื่อสารของคณะกรรมาธิการกับประชาชนและสื่อมวลชนยังไม่มากเท่าที่ควรเพราะคณะกรรมาธิการตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ตามกฎหมายของวุฒิสภาที่ทำได้เพียงศึกษาและตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันและเสริมสร้างธรรมาภิบาลแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้เศรษฐกิจถึงขั้นวิกฤตพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากคณะกรรมาธิการจึงเห็นว่าควรดำเนินงานตามกรอบหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการในเชิงรุกเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนในการสอดส่องดูแลปัญหาการทุจริต หรือประพฤติมิชอบของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มากขึ้น ประธานคณะกรรมาธิการได้ให้แนวทางในการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการในการตรวจสอบติดตามการใช้จ่ายเงินกู้ตามพระราชกำหนดนี้โดยเริ่มต้นจากการตรวจสอบการใช้เงินกู้ในโครงการที่ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการขนาดใหญ่ที่มีงบประมาณสูงคณะกรรมาธิการจะเข้าไปติดตามตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานนั้นๆตั้งแต่เริ่มต้นโดยทำงานคู่ขนานกับคณะอนุกรรมาธิการคณะที่ 5 ในคณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณของวุฒิสภาประกอบด้วยการเพิ่มช่องทางในการติดต่อกับประชาชนให้ใกล้ชิดขึ้นโดยการผ่านพี่น้องสื่อมวลชนเป็นช่องทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งก็คือการที่คณะกรรมาธิการจะลงไปพบกับประชาชนโดยตรงเพื่อสอบถามถึงความรู้สึกความเชื่อมั่นและผลกระทบที่ได้รับจากโครงการภายใต้เงินกู้ตามพระราชกำหนดนี้ คณะกรรมาธิการจะประชาสัมพันธ์และทำการรณรงค์ให้ประชาชนได้ร่วมตรวจสอบโครงการที่รับอนุมัติให้ดำเนินการ โดยผ่านเว็บไซต์ไทยมีของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อีกทั้งคณะกรรมาธิการจะผลักดันให้ทุกโครงการที่ได้รับอนุมัติต้องมีช่องทางในการติดตามการดำเนินงาน นอกเหนือจากเว็บไซต์ไทยมีแล้ว โดยจะต้องให้ทุกโครงการติด OR Code หรือเพื่อให้ประชาชนนะคะสามารถจะสแกนเข้าถึงข้อมูลของโครงการได้ตลอดระยะเวลาดำเนินการ พลเรือเอกสิทธวัฒน์ยังกล่าวอีกนะคะว่าคณะกรรมาธิการจะเป็นสื่อกลางในการตอบข้อสงสัยและก็เชื่อมโยงระหว่างสื่อมวลชน ประชาชน ไปยังผู้ใช้งบประมาณและก็รัฐบาล หน่วยงานตรวจสอบทั้งหลาย เพื่อให้การใช้งบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและตรงตามวัตถุประสงค์ในการฟื้นฟู กระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง ทั้งนี้หากประชาชนมีเบาะแสหรือพบการกระทำทุจริตประพฤติมิชอบของส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถแจ้งหรือส่งข้อมูลมายังคณะกรรมาธิการได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ หรืออีเมล senate9183@gmail.com หรือทางเว็บไซต์ของคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบ และเสริมสร้างธรรมาภิบาลที่ www.senate.go.th ค่ะ